สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเที่ยวกันที่
Central Coast ค่ะ
ซึ่ง Centralcoast เนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองซิดนีย์นะครับ ก็ห่างไปประมาณแค่
ใช่ 1 ชั่วโมงอื่นเราต้องไปเอารถก่อน
เหนื่อยมาก
เราเช่ารถไว้นะคะ
ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาแวะกินข้าวเช้ากัน แล้วก็แวะกินกาแฟกันก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ ไป ตรงไปบอก
ตรงตรงตรง
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว เอาละครับตอนนี้ครับเราก็ถึงกันที่กอสฟอร์ดแล้วนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวมากเลยก็เลยแวะมากินร้านชื่อแอนโทนีครับเป็น fish and chips เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอาหารจะหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับ
ร้อนมากแม่ ดูฟ้าสิไม่มีเมฆเลยจ้า
บีต้องจ่ายตังค์ด้วยเปล่าวะ
ดีมาก เอาจริงเหรอ
ใช่ไหมนี่
ต้องจ่ายด้วยเหรอวะเออไปจ่ายไป
เนี่ยมาหนึ่ง จำทะเบียนรถไม่ได้
เร็วๆร้อน
ทำไง โอ้ยบีบนไร
โอ้ย
ทำขาดเลย โอ้ย
กูร้อน
กูไม่เคยทำกูไม่เคยมีรถกูยืมรถเขามาจบไหม
เร็วๆ
กูศูนย์เรโอวะ
โอ้0 0 0 0
กูไม่รู้นี่แป๊บนึง เอาละครับแล้วครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ Bondi Coastal Walk แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของที่นี่กันเลยครับไปครับโอ้
ไปเก็บของแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ตอนนี้ออกมาจะไปดูพระอาทิตย์ตก ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มพระอาทิตย์ตกประมาณ2 ทุ่มนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปกินข้าวเย็นกัน เย้ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ นู่น มาถึงตรงนี้เราจะไปนั่งดูตรงนั้นกัน เห็นไหม
Good morning ครับ everyone ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่2แล้วครับ เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนครับ ไปกินกาแฟกันที่ไหนบี
โคฟคาเฟ่
นี่ครับก็อยู่ตรงริมหาดเลยครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ฮะ ตอนนี้เราก็กินกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อร่อยมากๆ ตอนนี้ก็มาเดินดูชมบรรยากาศแถวร้านกาแฟกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนที่มาเที่ยวที่ Centralcoast จะต้องมาครับ ก็คือ ชื่อ The Entrance นะฮะอากาศดีมากก็คือน้ำทะเลใสมากๆครับ ก็เห็นผู้คนนะครับออกมาแบบว่ายน้ำมาปิกนิกกันเต็มหาดเลยครับวันนี้ โอ้โห หลังจากที่เราไปเดินเล่นกันที่ The Entrance นะฮะ ตอนนี้เราก็แวะมากิน Fish and Chips อีกแล้วครับ อีกแล้วที่ร้าน นี่ฮะ Big Tuna Fish ครับผม ตอนนี้นะครับ เราก็กลับมาถึงที่ซิดนีย์นะครับ
ดูก็รู้ว่าเราจะไปไหน
ประมาณ5 ทุ่มครึ่งแล้ว แล้วเดินไปอีกสักประมาณ6 นาที5 นาทีก็ถึงที่ดูพลุแล้ว
เดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับว่าพลุที่ซิดนีย์เนี่ยจะอลังการขนาดไหนครับ โควิดก็กลัวนะครับ แต่ว่าพลุก็อยากดู
4 3 2 1
เร็วมันจะร้อน
ไอ้ว่า
ก็ปล่อยเลย
แป๊บนึงดิ
กากว่ะเล่นอะไรก็ไม่เป็น
ให้ทุกคนนะครับ
เฮ้ย
มีความสุขในวันขึ้นปีใหม่
เฮ้ย
แล้วก็คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ดีมาก